สมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนออกแถลงการคัดค้านความรุนแรงและการรัฐประหาร ระบุว่าการรัฐประหารนั้นแก้ปัญหาระยะยาวไม่ได้ และไม่เป็นประชาธิปไตย แต่การเจรจาคือการแก้ปัญหา สมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน หรือสนส.พร้อมด้วยมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม มูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชน และการพัฒนา ออกแถลงการคัดค้านความรุนแรงและรัฐประหาร มุ่งสู่การเจรจา โดยมีเนื้อหาระบุว่า นับตั้งแต่ช่วงปลายปี 2556 จนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความขัดแย้งทางการเมืองครั้งใหญ่ของประชาชน ระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มกปปส.โดยฝ่ายรัฐบาลเห็นว่าประเทศนั้นต้องเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งโดยเร็ว ส่วนกปปส.ได้เรียกร้องให้ปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง และเสนอให้มีสภาประชาชน ความขัดแย้งครั้งนี้ทำให้ประชาชนได้แบ่งความคิดออกเป็นหลายฝ่าย โดยสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนและองค์กรตามรายชื่อข้างท้ายนี้ได้ขอแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ดังกล่าว โดยเห็นว่า 1 ขอคัดค้านความรุนแรงทุกรูปแบบ ความรุนแรงไม่ว่าจะเกิดจากฝ่ายใดไม่อาจยอมรับได้ การส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงจะนำไปสู่การที่เป็นรัฐที่ล้มเหลว เป็นการได้มาซึ่งความยุติธรรมของผู้ชนะ เป็นชัยชนะบนรอยเลือดของประชาชน ส่วนฝ่ายผู้แพ้จะถูกกดขี่อยู่ในสังคม เป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ที่จะรุนแรงกว่าเดิม เพราะไม่อยู่บนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกันอีกต่อไป ซึ่งไม่มีประชาชนคนใดประสงค์ให้จะเป็นเช่นนั้น ดังนั้นความรุนแรงจึงต้องไม่เกิดขึ้นไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตาม 2. การรัฐประหารไม่สามารถนำความสงบคืนสู่สังคม การรัฐประหารไม่สามารถแก้ปัญหาของประเทศในระยะยาวได้ ดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ว่าสุดท้ายแล้วประเทศก็ต้องกลับไปสู่วังวนความขัดแย้งเช่นเดิม อีกทั้งการรัฐประหารเป็นวิธีการที่ไม่เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตย ไม่ไว้วางใจอำนาจของประชาชน ไม่เชื่อมั่นว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิและมีคุณค่าในฐานะมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่เชื่อมั่นว่าประชาชนมีศักยภาพในการเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ เป็นการทำลายความเชื่อในฐานะมนุษย์ของพลเมืองในรัฐนั้นโดยสมบูรณ์ 3. การเจรจาเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาโดยไม่เกิดความรุนแรง ในสถานการณ์ปัจจุบันทุกฝ่ายไม่สามารถหาทางออกที่ดีที่สุดแก่ฝ่ายของตนได้ แต่หากจะเป็นการสร้างเงื่อนไขความรุนแรงในสังคมแทน ทุกฝ่ายต้องไม่เอาความรุนแรง หาหนทางเจรจา สร้างหลักประกันความต้องการของสองฝ่าย พร้อมใจกันปฏิรูปประเทศ ขจัดปัญหาด้านคอร์รัปชัน การใช้อำนาจรัฐโดยมิชอบ ความอ่อนแอของการตรวจสอบ และต้องหาทุกวิถีทางที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งภายในกรอบของระบอบประชาธิปไตย เพื่อธำรงไว้ซึ่งสิทธิทางการเมือง และอำนาจอธิปไตยของประชาชน